สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ วันนี้เป็นเวรโชว์รูมอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะมาทดลองขับตัว Deepal S07 นะครับหรือเป็น Deepal L07 นะครับเรามีรถ พร้อมที่จะให้กับคุณลูกค้าได้ทดลองขับนะครับนะฮะสนใจรถรุ่นไหนก็ request มาได้เลยนะครับผมนะฮะตอนนี้เราเอารถขึ้นมาโชว์ที่โชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะตัวที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตัว S07 นะครับนะฮะเป็นรถสไตล์แบบ SUV นะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาค่าตัวที่1,399,000นะครับนะฮะภายในเป็นสีส้มนะครับนะฮะสำหรับตัว SUV นะครับภายในจะมี 2 สีนะครับมีสีส้มกับสีดำนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะครับบอกเลยว่าตอนนี้แคมเปญสุดพิเศษเลยนะครับผมนะฮะดาวน์ตั้งแต่ 0% เลยนะครับหรือดอกเบี้ยสุดพิเศษเลย 1.98% นะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถรุ่นไหนสีอะไรก็ทักหาโจ้ได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปชมตัว L07 นะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็น L07 นะครับผม คันที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับผมนะฮะภายในจะเป็นสีดำนะครับสำหรับตัว L07 นะครับจะมี ราคาอยู่ที่1,329,000นะครับผมนะฮะเรามีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นกันนะครับผมนะฮะภายในมี2สีนะครับผม ราคาค่าตั๋วที่1,329,000นะครับผมนะฮะ สนใจก็อย่าลืมมาทดลองขับกันได้เลยนะครับตัวนี้วิ่งได้540 กิโลต่อ1การชาร์จเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับผมหรือใจร้อนนะฮะโทรมาได้เลยนะฮะ061-953-2497 นะครับผมนะเดี๋ยวพาไป ทดลองขับนะฮะสนใจรถรุ่นไหนสีอะไรก็แจ้งได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะครับแจ้งได้เลยนะครับเรามีทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S07 นะครับหรือจะเป็นตัว LO7 นะครับผมสนใจรถไหนก็ทักมาได้เลยนะครับผมวันนี้อยู่โชว์รูมทั้งวันเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม